Hmm? No.
Where we go again?
Panomo.
ธาตุพนม
No, Tato Panomo for me.
ธาตุพนม เรา
I like Tato Panomo. Another challenge in life. Life is sometimes difficult. <laughs>
อุ้ย
I now cannot start.
Don't say like this นะ ดูนะจ๊ะ
Back, yeah?
อืม
Pep. Mazda. Japan, Japan. <laughs> Support.
กินสายอ้าว ไป
Ah, I can.
โอ้ยสิได้อยู่ปะเนาะ ว้ายสตาร์ทติดด้วย <laughs> ของใส่รถก่อน เอ้ย ดูสิ ตะปูตะปิ กับธาตุพนมกันจ้า มันสิฮอดใส่ก่อนนอนี่ฝนก็สิตกค่ำโอ้คูลว่ะโอ้
You go with me or no?
อุ้ย
Huh?
ลืม <laughs> ไปด้วยกัน ไอ้นะ ถอดรองเท้าขึ้นรถนะจ๊ะ
Come on, let me try to drive this. I even have to try.
เออ เอ้ย ธาตุพนม
Tato Panomo!
ธาตุพนมเจอกันจ้า ทำไมมันน่าหวาดเสียวฝนจะตกจังเลยนี่ฝนจะตกไหมจ๊ะ
ใช่ ใช่
โอเค ออกมาได้ไม่กี่นาทีเล่นมาจอดดู ไม่แน่ใจ มันร้อน ฝนก็เริ่มยุบยิบยุบยิบลงมาแล้วนะจ๊ะ ร้อนจังเลย ต่อฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
Nothing happened.
เอ Nothing happen นะจ๊ะ ไปเลย ฝนตกแล้ว ทุกอย่างยังอยู่ดีนะ โอเค เดี๋ยวแวะทานข้าวกันก่อน รถจอดอยู่นั่น อยู่นั่นอยู่นั่น
Sound of money.
โอเค รองเท้าขึ้นรถ
Yeah, of course we go continue, small break, everything check, everything good, everything amazing. Rain stop, we will
นี่นะ
just jump on the highway and go.
อ้าว เกิดอะไรขึ้น โอ้ขอบคุณค่ะ เท่าใดคะ
Asking how much?
เท่าใดคะ
Yeah,
แกใจดีมากเลย แกมาช่วยฉัน
But can you ask him why this?
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณจริง ๆ เด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะน้อง ค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า เขาใจดีมากเลย เขาช่วยเรานะคะ ใจดีมาก เมื่อกี้แวะเติมลมไปกันต่อเลยจ้า แวะเข้าห้องน้ำ
Hey, Bruno. <laughs>
จะมอ Take him?
We take him? <laughs>
โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ
Tato Panomo. Akomo Patomo.
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว โอเคไปกันต่อ
Shit, kurwa.
ไปกันต่อ นี่เราก็จะไปถึงบ้านคำสะอีตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
Tato Panomo. Nakomo Patomo.
นครพน
Patumatum.
ม
Tatum pa... This for window.
เออ
Automatic.
อุ๊ย แล้วมา เอ๊ะ จงวงจังเวง
A little bit tired sometimes, but, but positive.
มันเป็นคือโซบอก คิง
It's okay. Autopilot, babe.
โอ้ย
In Tato Panomo.
ไม่นานเราก็จะถึงธาตุพนมแล้ว อ้าว ชิวชิวชิว อ้าว
Yes, I sit like this. Broken.
ยิว เข้าห้องน้ำก่อนละกันเข้าห้องน้ำตอนนี้เรามาถึงมุกดาหาร ไปกันต่อจ้า โอ้ยโกโก้
So I go straight up.
เย่ ค่ะ ถึงแล้วจ้า